คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเข้ามาขออนุญาตก่อนแต่เราไม่ได้ตอบกลับแล้วทีนี้ก็เขาก็ไปทำ
อืม
Facebook ในชื่อของเรา
อืม
แล้วทีนี้คือก่อนหน้านี้เข้มเคยขายของขายพวกแหนมพวกอะไรนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วแล้วเขาเอาภาพเก่าไปลง แล้วก็ให้กับคนอื่นเนี่ยโอนโอนเงินมาให้ทางเขาแล้วเขาจะโอนมาให้ทางผมอะไรเงี้ย แล้วทีนี้แฟนคลับของหลายๆคนเขาก็แจ้งมาว่ามีคนปลอมเฟซพี่เพื่อที่จะไปขายของอะไรเงี้ยครับซึ่งผมยังไม่รู้
เห็นว่าโดนไปหลาย account มาก
หลายหลายหลายอันมากครับหลายอันมากผมก็พอผมลงก็ไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครแล้วทีนี้เขาก็ได้ทักเข้ามาขอโทษแล้วครับ
อืม
อะอย่างตอนเขามาขออนุญาตเราเขาขออนุญาตยังไงคะ
คือเขา
เพจให้
แจ้งมาในทาง inbox นะครับว่าอยากเปิด Facebook ในชื่อของผมแต่แต่ไม่ได้แบบในนามของแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อเพื่อเจตนาคือเอาไปขายของ
ขายของ
ตอนนั้นผมไม่ได้อ่านและไม่ได้สนทนาด้วยครับไม่ไม่ได้ตอบเขาว่าว่าจะเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายแล้วเออเงินเงินที่มัน
เพราะตอนนั้นก็ยุ่ง
พูดถึงความเสียหาย
โอนเข้าไปทางเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันโอนมาถึง
มีแค่
ๆคือ
เราไหมคะ
โชคดีหน่อยครับที่ยังไม่มีการโอนอะไรเกิดขึ้นแล้วมันมันก็มีข้อความในรูปแบบที่ว่ามันเป็นคำสั่งจากผมให้ให้ไปเอาเงินจากคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันไม่ใช่แล้วผมก็ลงทาง ไอ จี ว่าอย่าเพิ่งโอนอย่าเพิ่งอะไร
อืมอืมอืมซึ่งความเสียหายตัวเองที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้เขาก็มามาขอโทษมาอะไรแล้วมันมันก็น่าจะจบลงแค่ตรงนั้นนะครับคือเราเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดในชื่อของผมเนี่ยก็ก็เป็นในนามของแฟนคลับช่วยกันแบบสนับสนุนกันจะดีกว่าช่วยช่วยกันแบบเอ่อโปรโมทในในผลงานของผมจะดีกว่าอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้มีการตรวจสอบไหมครับว่า account ยังหลงเหลืออยู่ไหมหรือ
ก็ก็มีในส่วนใหญ่ทางแฟนคลับก็ได้แบบ report ไปค่อนข้างเยอะครับผมถ้าอันไหนที่มันมันไปในทางที่จะทำให้เราเสียหายอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วอย่างนี้มีคนหลงเชื่อซื้อไปก่อนหน้านั้นไหมคะ
แสดงว่าขอโทษ
ยังครับยังเราเรามารู้ก่อนเราโพสต์ก่อนอะไรเงี้ยก็ก็หยุดไปตรงนั้นเนี่ย
อืมแสดงว่าขอโทษแล้วก็คือจบไม่ไม่ไม่แบบไม่ดำเนินคดีไม่แจ้งความ
ครับ ไม่ครับคือผมก็แจ้งกับเขาไปว่าถ้าเกิดว่า คือผมยินดีที่จะให้ใช้ชื่อแต่ในนามของแฟนคลับแต่แต่ไม่ได้ยินไม่ยินดีที่จะเอาชื่อของผมไปขายของแบบนี้
อืม
เอาผลประโยชน์เข้าตัวแบบนี้ไม่ไม่ดีฮะ
อืม
ต้องระวังครับแต่ผมโชคดีหน่อยที่ส่วนใหญ่แฟนคลับจะค่อยค่อยๆแบบสกรีนให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าคือแฟนคลับหลายๆคนในช่องของเราด้วยครับก็จะช่วยกันถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันมันไม่ไม่ไม่ตรงกับที่เราบอกเงี้ยเขาก็จะแจ้งมาทาง inbox ค่อนข้างเยอะครับ
อืม ก็คือไม่ติดใจเอาความอะไรเนาะตอนนี้
ฮะไม่ไม่ไม่ฮะมันยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าถ้าเกิดมันมีการโอนเงินแล้วถึงจะไปในไปอีก
อืม
step หนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
อืม